ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจะเตนะวิธินาชิตวามุเนนโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิทุคาหติติพุจเกนะสุทัตถาทังพระมัง ปิจุติเมติปกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุเนนโท ยสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยมัง ทินาทิเลสรังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติปวันตุเต ปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา
ใส่บาตรกันเรียบร้อยหรือยังครับ จะยังไม่เรียบร้อยก็ใส่ให้เรียบถ้าเรียบร้อยแล้วก็ช่วยกันยกบาตร เข้ามา ถวายพระคุณเจ้าช่วยกันหลายๆคนครับ ขอแรงด้วยครับขอแรงท่านต้องการซองก็มารับได้ที่เจ้าหน้าที่หรือท่านพระครูก็ได้ครับ มาเพิ่มเติมได้นะครับเรายังมีซองอยู่ เรียบร้อยหรือยังครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สังฆัมพันเตปวาเรมิ ทิเถนะวาสุเตนะวา ปริสังกายวาวะพันตุมัง อายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิปริสามิ ติ ติณบัดนี้อาตมาภาพ จะรับประทานวิจัตนาพระธรรมเทศนา ในเรื่องวันมหาปวารณาออกพรรษา เพื่อฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี แก่ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมสัมมาปฏิบัติ พอสมควรแก่เวลาณโอกาสวันนี้ เป็นอภิลักขิตการสำคัญยิ่งวันหนึ่ง ของพวกเราผู้นับถือพระพุทธศาสนา ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ ได้มาประชุม พร้อมกัน เพื่อฟังธรรมเรื่องในวันมหาปรณา ของพระภิกษุสงฆ์ตามวินัยนิยม การฟังธรรมจะเป็นวันไหน หรือเวลาใดก็ตาม ถ้าผู้ฟังตั้งใจ ฟังโดยความเคารพและตั้งใจว่า จะเอาธรรมะที่ได้จากการฟังธรรมนั้น ไปเป็นหลักปฏิบัติดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรม โรงเรียนมีครูอาจารย์และนักเรียนมากบ้างน้อยบ้างตามฐานะ ของโรงเรียนเป็นสังคมหนึ่ง เป็นสังคมที่จะสร้างนักเรียนให้มีสมรรถภาพ ทั้งวิชาความรู้และความประพฤติดีประพฤติชอบ ตามระเบียบแบบแผนของสังคม ตั้งแต่สังคมเล็ก จนถึงสังคมใหญ่ คือประเทศชาติ การที่จะทำให้นักเรียนมีระเบียบวินัยของสังคม คือโรงเรียนหรือสถาบันศึกษานั้น มีความสัมพันธ์กันสองฝ่าย ได้ยินหรือสงสัย ว่าข้าพเจ้าทำผิดก็ตาม ขอท่านทั้งหลายได้ช่วยอนุเคราะห์ ว่ากล่าวตักเตือนข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าทราบจะได้แก้ไขต่อไป เช่นนี้เป็นข้อบัญญัติพระวินัย เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีขึ้นแก่หมู่คณะ เป็นข้อปฏิบัติที่ทันสมัยยิ่ง สมควรที่สาธุชนจะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ในสังคมแต่ละท่านเป็นอย่างยิ่ง ลำดับการ แห่งพระธรรมเทศนา ในวันมหาปวารณาออกพรรษานี้ อาตมาภาพมีความยินดีชื่นชม ที่สาธุชนพุทธบริษัทที่มาร่วมกิจกรรม ทางศาสนาอันเนื่องด้วยเทศกาลออกพรรษาเช่นนี้ ถือว่าเป็นธรรมเนียมนิยมของชาวพุทธ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธให้ถูกต้อง มีการทำบุญตักบาตรจัดภัตตาหารถวายพระภิกษุสงฆ์ แล้วมีการฟังพระธรรมเทศนา เพื่อเจริญสติปัญญาเหล่านี้ กุศลและเจตนาของทุกท่าน ที่มีจิตสำนึกที่ดีต่อพระพุทธศาสนา ก็นับว่าเป็นชาวพุทธตัวอย่างที่ดี เพราะว่าคนในสังคมปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีเวลาเข้าวัด ฟังธรรมเลย เพราะหน้าที่การงานมันรัดตัวเหลือเกิน จึงทำให้สังคมชาวพุทธ ขาดความสมดุลไปเลย เทศกาลเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา ที่มี มาบรรจบในวันหนึ่งหนึ่ง ถือว่ามีความหมายมากต่อชีวิตของชาวพุทธ อย่างเราท่าน เพราะในวันนั้น เป็นการแสดงออกถึงความเป็นพุทธมามกะ ที่สมบูรณ์อย่างแท้จริง ที่อาตมานำเรื่องราวประวัติ วันมหาปวารณามาเทศนาวันนี้ ก็เราเพราะว่า อยากให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันปวารณานี้ เป็นการสืบเนื่องแห่งพิธีกรรม ดุจดังเปลวเทียนให้แสงธรรม ของพระพุทธองค์ ให้ความมั่นคง ตการชนี ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และอำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมา จงเป็นปัจจัยอภิบาลท่านทั้งหลาย ให้ปราศจาก ทุกโศกโรคภัย อุปสรรคศัตรู อุปัทวะอันตรายทุกประการ และจงดลบันดาลให้เจริญไปด้วย อายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่ประกอบด้วยความชอบธรรม ขอจงสำเร็จความปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ต่อไปก็ตั้งใจไหว้พระพิจารณาบังสุกุล อนิจจา วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ผู้ล่วงลับไปแล้ว
อันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวตาปิ ติโย วิวั จัน พะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที โยโก ภวะอภิวาทนาสิ ริสเนจัง ภวันตุเต